สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เกษตรลองทำครับ วันนี้ <coughs> ผม มา ทำอะไรล่ะ มาตอบคำถาม ของ FC นะครับ FC มี FC ท่านหนึ่ง ได้ส่งภาพ ของต้นยางตัวเองมาให้ผมดูนะครับ ของหน้ายาง ที่ FC เขากรีด แล้วก็ส่งมาให้ผมดูนะครับ <coughs> เป็นภาพหน้ายาง ของ FC ที่ส่งมาให้นะครับ ก็ จากที่ดูแล้วก็ <coughs> จะเห็นได้ว่า หน้ายาง จะ เละมากนะครับพี่น้อง ก็คือ ง่ายๆก็คือ FC ยังเป็นมือใหม่ จากที่ดูแล้วก็คือหน้ายางของ FC เบียดมีด เข้าเกินไปนะครับผม จนทำให้ มัน เลย รู้สึกจะเลยแล้วนะจะเลย เยื่อเจริญ เข้ากินเข้าไปถึงแก่นเยอะครับ ก็ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูครับ เนี่ยครับ ครับ จากภาพที่เห็นก็ หน้ายางก็จะ มีสภาพที่ ยับเยินนะครับผม คือข้อแนะนำก็คืออยากจะให้ ถอยมีดนะครับ ต้องถอยมีดออกนะครับเพราะว่า นี่คือเบียดเข้าไปเยอะเกินไปนะครับผม แล้วก็แนะนำให้ทาหน้ายางอีกนะครับ นี่ครับภาพที่สองก็เหมือนกันครับ ก็สภาพ ดูดีขึ้นมาหน่อยครับภาพที่สองครับ ก็แนะนำให้ทาหน้ายางด้วยนะครับผม แล้วก็ต้องถอยมีดออกนะครับเพราะว่าจะมันเบียดเข้าเกินไปนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมาทำให้ดูครับวิธีถอยมีดนะครับผม FC ครับ ครับวิธีถอยมีดนะครับ นี่ก็ของผมนี่ก็ไม่ได้เบียดมากนะครับ เอาแค่ สิวๆเยื่อเจริญนะครับพี่น้องครับ เพราะว่ายางเล็กเราก็ ไม่อยากจะ เบียดเข้าไปมากครับผมเพราะว่าเปลือก ไอ เยื่อเจริญ ถ้าถึงเยื่อเจริญจริงๆแล้ว เขาจะบอบบางมากครับจะช้ำได้ง่ายๆครับผม ก็จากที่เห็นในภาพของ FC ส่งมาก็คือ มันจะมีความบอบช้ำ ของหน้ายางนะครับทำให้เกิด ติดเชื้อได้ง่ายครับผมก็จะมีโรคเส้นดำโรคอะไรติดเข้าไปได้ง่ายครับผม นี่นะครับ เอาแค่ น้ำยาง ชั้นที่1ก็พอนะครับพี่น้องครับไม่ต้องไปเบียด อยากจะได้เอาถึงชั้นที่2เหมือน ขั้นเซียนเขานะครับ เอาแค่ชั้นที่1ครับเนี่ยครับ นี่มันจะถึงชั้นที่2แล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูต้นนะครับผม <coughs> ย้ำนะครับพี่น้องครับ สำหรับมือใหม่นะครับ เป็นไปได้ผมอยากจะให้ ลอกขี้เส้นแบบนี้ ทุกต้นนะครับเพราะว่า ตัวขี้เส้นนี้แหละครับมันจะทำให้การทำงานของเราผิดพลาดได้นะครับพี่น้องครับ ถ้าเราลอกขี้เส้นออกแล้วเราก็จะเห็น ร่องกรีดของเราได้ชัดเจนนะครับพี่น้องครับ ครับ จิกหัวเข้าไปครับพี่น้องครับ จิกหัวแล้วตวัดออกนะครับ ครับ จากที่รอยเดิมของเรา อยู่ข้างในใช่ไหมครับ เราเอา จิกหัวให้ได้รอยที่ เหลื่อมออกมาหน่อยนะครับ พอเห็นพอมีน้ำยาง ชั้นที่หนึ่งไหลออกมาแล้วเราก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ สำหรับการถอยมีดนะครับ ไม่อยากจะให้มัน แก้ปัญหา บาดหน้ายางนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็มีน้ำยางครับพี่น้องครับ สำหรับมือใหม่เราไม่ต้องจำเป็นต้องไปเบียดเข้าไปขนาดนั้นครับผม <coughs> เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวมาเริ่มกันใหม่นะครับพี่น้องครับ ตั้งแต่นะครับ จิกหัวครับพี่น้องครับ แบบนี้นะ จิกเอียงเข้าไป ตวัดออกมาครับ นะครับ จะเห็น ท่อน้ำยางนะครับเห็นท่อน้ำยางชั้นที่หนึ่งนะครับ เราก็จะได้เขต ได้กำหนดแนวเขต ให้เล็งตรงนี้นะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เล็งเอาตรงนี้นะครับ เล็งเอาตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะขยับออกจาก ถอยออกจากร่องเดิมจากแนวเดิมนะครับ เราจะถอยออกจากแนวเดิมก็คือเราต้องเล็งตรงนี้นะครับผม เล็งตรงแนวที่เราเริ่ <coughs> มปักหัวนี่ครับ ครับพี่น้องครับ ครับ เห็นไหมครับ แนวมีดของเราก็จะ ถอยออกนะครับพี่น้องครับจะห่างจากแนวเดิมนะครับ ก็คือเราก็ เอายึดเอาแนวนี้ มาตลอดเลยนะครับ ครับ ตวัดมานะครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับ แนวร่อง แนวมีดของเราที่เรา ขยับออกจากแนวเดิมเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ก็จะ <coughs> ขยับออกจากแนวเดิมก็ประมาณ1มิลนะครับพี่น้อง1ถึง2มิลนี่แหละครับ1มิล เนี่ยมาดูอีกต้นนะครับ นะครับพี่น้อง <coughs> อย่าลืมนะครับ เป็นไปได้นะครับ ขีดเส้น เราต้องลอกออกให้หมดนะครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าลอกได้ก็คือต้องลอกนะครับ สำหรับมือใหม่นี่สำคัญเลยนะครับเพราะว่า ไอ้ตัวขีดเส้นมันจะทำให้ <coughs> มีดของเราสะดุดนะครับพี่น้องครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ เราจิกหัวเข้าไปมีน้ำยางเยิ้มนะครับนี่คือ น้ำยางชั้นที่1นะครับพี่น้องครับ มันจะอยู่ที่ผิวเปลือกนะครับ <coughs> แนะนำให้พี่น้อง FC เอาชั้นที่1ก่อน นะครับ เอาอยู่ให้อยู่แค่เปลือกทรายก่อนนะครับพี่น้อง อย่าเพิ่งไปเบียดเข้าถึงเยื่อเจริญหรืออยากได้ จะเอาน้ำยางชั้นที่2นะครับเพราะว่า โอกาสพลาดจะมีเยอะนะครับ รอให้เราฝีมือเราชำนิชำนาญกว่านี้ก่อนนะครับค่อย อยากจะเบียดก็เบียดนะครับ ตอนนี้ก็คือเอาให้เราคล่องมือก่อนนะครับพี่น้อง เพราะว่า ไม่ใช่อะไรก็คือไม่อยากจะให้ เสียหน้ายางไปเปล่าๆนะครับพี่น้อง ถ้าหน้ายางเละแบบนั้นก็คือ มันจะใช้การไม่ได้แล้วนะครับพี่น้องก็คือถ้ากรีดรอบต้นไปแล้วก็คือจบนะครับก็คือเราจะไม่สามารถวนมากรีดซ้ำหน้าเดิมได้อีกนะครับผม ก็คือช่วงนี้ก็คือเอามือใหม่เรายัง ไม่ชำนาญนะพี่น้องนะ ก็ต้อง เอาแค่เปลือกทรายก่อนหรือว่าจะเอาแค่น้ำยางชั้นที่1ก่อนนะครับพี่น้อง ออกเหมือนกันครับพี่น้องครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่คือถอยมีดเลยนะครับ แล้วก็ตั้งมีดนะครับ นี่ครับ นี่คือถอยมีดแล้วนะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ น้ำยางชั้นที่หนึ่งก็ ไหลเหมือนกันครับมีน้ำยางเหมือนกัน นี่มาให้ดูอย่างต้นนี้ ที่ผมกรีดไป นี่น้ำยาง นี่คืออันนี้ไม่ได้เบียดเลยนะครับพี่น้องครับ ยังอยู่ที่เปลือกทรายอยู่นะครับนี่ครับ น้ำยางเราก็มีเหมือนกันครับ และ เป็นน้ำยางที่เปอร์เซ็นต์ดี นะพี่น้องนะ บอกเลยว่า เป็นน้ำยางที่มีเปอร์เซ็นต์มากกว่า ที่เราเบียดเข้าไปถึงชั้นที่สองนะพี่น้อง เพราะว่า เบียดไปถึงน้ำยางชั้นที่สองนั้น ส่วนมากมันจะเป็นน้ำเลี้ยงนะพี่น้อง ถึงเยื่อเจริญนะพี่น้องส่วนมากมันจะเป็นน้ำเลี้ยงนะครับ กวนน้ำส้มน้ำกรดเท่าไหร่ก็ไม่แข็งตัวนะพี่น้องแบบนั้นนะ นี่อย่างของผมนี่ไม่ได้กวนน้ำ นี่ครับ นี่ไม่ได้กวนน้ำกรดเลยนะครับ กรีดมา 3-4 มีด ไม่ได้กวนน้ำกรดเลยครับ ลองดูไงพี่น้อง ลองดูว่าถ้าเราไม่กวนน้ำกรดมันจะแข็งตัวไหม มันก็แข็งนะพี่น้องเนี่ยเห็นไหม มันก็จะเป็นก้อน เดี๋ยวจะบอกวิธี จับมีดอีกทีนึงนะครับ จับมีดกรีดยางอีกทีนึงครับบางทีเราจับมีด ไม่นิ่งเนาะพี่น้องเนาะจับมีดไม่นิ่งปลายมีดของเราแกว่งนะครับพี่น้องเวลาเรากรีดมันก็สามารถบาดเข้าไปได้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ มือซ้ายเราจับอย่างนี้นะครับ มือขวาเราก็จับอย่างนี้นะครับ ส่วน นิ้วข้างหลังนี่ก็ มีหน้าที่ของมันอยู่นะครับพี่น้อง คือ ไว้คอยกระดก อะไรนะกระดกท้ายมีดนี่ครับ กระดกด้ามมีดนะครับ นะครับ จับ พยายามประคองนะครับพี่น้องครับ ประคอง เดี๋ยวจะบอกเทคนิคให้ อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ นิ้วข้างหน้าของเราเนี่ยครับนิ้วชี้นิ้วโป้งนิ้ว เราก็ แค่ประคองนะครับ แต่ไม่ถึงกับว่า ไปกำให้แน่นนะครับไม่บีบให้แน่นนะครับแค่เราแค่ประคองนะครับ เราแค่ประคองหลวมๆนะครับ พี่น้องครับ ส่วนตรงอุ้งมือของเรา พี่น้อง เราพยายาม จะเรียกว่าพยายามเลย เรา พยายามนะครับพยายาม เน้นให้แนบชิดกับตัวด้ามมีดนะครับอุ้งมือนะครับนี่ครับในส่วนอุ้งมือนะครับ เน้นให้แนบชิดกับด้ามมีดกับมือขวานะครับ นะครับ อุ้งมือตรงนี้นะครับ ให้แนบกับ ด้ามมีดแล้วก็ ให้กระชับนะครับ ส่วนตรงนี้ เราไม่ต้องไปออกแรงบีบนะครับเราก็แค่ประคองนะครับ แล้วก็ ส่วนนิ้ว เราก็คอยเป็นตัวกระดกครับ ตัวกระดกนะครับ จะได้ง่ายสำหรับมือใหม่นะครับ นี่ครับพี่น้อง จิกหัวเข้าไปนะครับ เดี๋ยว นะครับ ไงพี่น้องเข้าใจไหมครับ อันนี้ผมไม่ได้เบียดเลยนะครับ ถ้า คนที่มีประสบการณ์หรือมืออาชีพแล้วเขาดูเขาก็จะรู้ครับว่านี่ผมไม่ได้เบียดนะครับ ยังอยู่ที่เปลือกทรายยังไม่เบียด ไปถึงเยื่อเจริญเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ยางที่กรีดไปเมื่อคืนครับ จิกหัวนะครับพี่น้องครับ จิกแล้วก็ตวัดออกมาครับผม แล้วเราก็ดูว่า มีน้ำยางออกไหม ถ้ามีน้ำยางออกแล้วก็เราก็ นะครับ เห็นไหมครับนี่คือน้ำยางชั้นที่หนึ่งนะครับที่เยิ้มออกมานี้นะครับพี่น้องครับ เอาแค่นี้พอก่อนนะพี่น้องนะ FC มือใหม่นะครับผม เอาแค่นี้พอก่อนครับ แล้วเราก็ได้แนวแล้วนะ เราได้แนวแล้วนะครับ แล้วก็วางมีดลงไปครับผม ตวัดมาครับ นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้แนว น้ำยางท่อน้ำยางชั้นที่หนึ่ง พูดยากจริงๆ นะครับ ก็ค่อยตวัดมาครับผม ครับ อันนี้สำหรับมือใหม่จริงๆเลยนะครับ เอาให้ได้แค่นี้ก่อนพี่น้อง อย่าพึ่ง ใจร้อน จะไปเบียด เข้าเหมือน มืออาชีพ เขาครับ เพราะว่าเรายังใหม่อยู่เรายัง ความชำนาญเรายังไม่มีนะพี่น้องนะ แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจกับ คำพูดของคนรอบข้าง ผมก็เคยเจอกับผม คนที่เขามีประสบการณ์และเขามาดู เรากรีดเขาก็จะวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานานะพี่น้องนะ ไม่ต้องไปสนใจครับผมเพราะว่าถ้าเราไป สนใจไป แคร์คำพูดเหล่านั้นก็คือ มันจะทำให้เรา เสียสุขภาพจิตนะพี่น้องนะ บางคนเห็นเรากรีดยางไม่ออก ก็จะมาบอกว่าเบียดเบียดเบียดหน่อยเบียดเบียดหน่อยเบียดเข้าไปเยอะๆหน่อย พอเราเบียดไปแล้ว ยางระบาดเขาก็จะมา ว่าเรา ไม่มีฝีมือกรีดยางบาดมันจะทำให้เราเสียกำลังใจเปล่าๆนะพี่น้องนะ เอานี่แหละครับอย่างที่ผมบอกครับ มือใหม่เรา เอาแค่ ท่อน้ำยางชั้นที่หนึ่งนะครับผม ท่อน้ำยางชั้นที่หนึ่ง อยู่ระหว่างอยู่แค่เปลือกทรายนี่แหละครับผม แล้วก็เอาให้เรามัน มีความชำนาญก่อนพี่น้องค่อยเบียดครับผม ยังไม่สายนะครับ เพราะว่าถ้าเราเบียดตอนนี้เรายังไม่ชำนาญนะพี่น้องหน้ายางพี่น้องจะเละ แล้วมันก็จะใช้ประโยชน์ต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะครับหน้ายางตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดปีถัดไป ต่อไปยางเป็นราคาอ้าวยางตัวเองเละหมดแล้วไม่มียางจะตัด เสียดายนะครับพี่น้องครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คง ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากถึง FC มือใหม่หลายๆท่านนะครับผมอย่าใจร้อนครับ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวก็ชำนาญเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ